โอเคก็กล่าวสวัสดีคุณดูที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุเมธวายทีนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนวิธีการ เอ่อได้เน็ตฟรีนะครับก็มีวิธีการหนึ่ง พิมพ์ว่าดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันสามสามศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะได้เน็ตฟรีแล้วกดโทรออกไปเลย คือมันเป็นเน็ตเอ่อเก้าบาทนะครับ เน็ตเก้าบาทก็ ถือว่าเอ่อคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่ โอเค ก็ ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ลิงก์ใต้ข้างล่าง คลิปดิชั่นแล้วก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะ ช่วงนี้ผมก็จะพยายามลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อ เอางี้เอางี้ขอหนึ่งหนึ่งหมื่น sub มาถ้าเกิดมีโอกาสถึง ผมจะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วอาจจะเป็นคลิป vlog อะไรพวกนี้ประมาณนี้ อาจจะมีคลิปแกนท่องเที่ยวรถอะไรประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยจ้าบ๊ายบายไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ